เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามหลงรัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรายังคงพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสมัตินา ยังคงมีเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เช่นเคยเรื่องราวสาระดีๆหลากหลายที่เราไปในหลากหลายสถานที่หลากหลายเวลาเราก็จะนำเอาเรื่องราวดีๆเหล่านั้นนะครับทั้งความรู้ความบันเทิง วิถีชีวิตผู้คนรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันไว้เบื้องต้น เผื่อท่านมีเวลาในการเดินทางไปในแหล่งสถานที่เหล่านั้นท่านจะได้มีองค์ความรู้ที่จะ เดินทางไปในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีในเรื่องของการแสวงหาความรู้ก็ดีนี่คือสาระที่เรานำเสนอผ่านทางรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เป็นประจำส่วนบรรยากาศด้านหลังที่ท่านเห็นนะครับนี่คือผาเก็บตะวันอันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งและก็มีชื่อเสียงในระดับต้นๆของประเทศไทยอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับในอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เราผ่านมาก็เลยเอาเรื่องราวบางส่วนมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมในรายการนะครับ
เราสองครองรักยืนนาน
ฟรีสไตล์รีแลกซ์ นายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ครับผมประสิทธิ์พุ่มไม้ชัยพฤกษ์นะครับตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอ ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับในการที่มาเยี่ยมชมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับเป็นหน่วยงานสังกัดภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีหน้าที่ในการส่งเสริมงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยที่เราได้นำยุทธศาสตร์ของกระทรวงนะครับมาเป็นตัวหลักนะครับตัวตั้งในการที่จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมจังหวัดประจำจังหวัดเพชรบุรีขึ้นนะครับโดยที่เราได้นำ บทบาทภารกิจนะครับที่สำคัญนะครับมาแปลให้เป็นรูปธรรมนะครับสามารถสัมผัสได้นะครับโดยที่เราได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีขึ้นนะครับแห่งนี้โดยเริ่มเปิดบริการมาตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2550 นะครับโดยแบ่งการแสดงออกเป็นทั้งหมด 6 ส่วนนะครับก็ประกอบด้วยนะครับส่วนที่1นะครับศูนย์การเรียนรู้งานสกุลช่างเมืองเพชรนะครับก็ประกอบด้วยห้องต่างๆนะครับที่นำเสนอผลงานของครูช่างต่างๆด้านศิลปะในเพชรบุรีนะครับส่วนที่2นะครับจะเป็นห้องของเชิดชูเกียรติศิลปินเมืองเพชรนะครับก็จะเป็นการนำเสนอผลงานและประวัติโดยย่อของศิลปิน ซึ่งเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ทั้งมีชีวิตอยู่และก็เสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะครับส่วนที่3นะครับก็เรื่องของ ห้องแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับก็จะเป็นการแสดงนำแสดงผลงานนะครับของศิลปินต่างๆนะครับที่ได้รังสรรค์ขึ้นมานะครับให้ เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาการเรียนรู้นะครับส่วนที่4นะครับห้องวิถีชีวิตนะครับก็จะเป็นการสรุปรวบรวมนะครับว่าวิถีชีวิตของคนเพชรบุรีได้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะมีเรื่องของการทำนาทำตาลนะครับเรื่องของงานสกุลช่างนะครับแล้วก็เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็จะเป็นศูนย์รวมของตรงนี้นะครับส่วนที่4นะครับส่วนที่4ก็จะเป็นเรื่องของศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมนะครับอันนี้เป็นนโยบายของท่านปลัดกระทรวงนะครับโดยการที่จะขับเคลื่อนนะครับเป็นแหล่งรวบรวม องค์ความรู้ทั้งหมดนะครับที่จะเผยแพร่นะครับให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับรู้นะครับได้เข้าถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเผยแพร่ทางเอกสารนะครับสิ่งพิมพ์นะครับเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆนะครับเราก็ได้จัดแสดงรวบรวมมา ไว้ในศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมนะครับส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของ ส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการเคลื่อนที่นะครับเราก็จะจัดนิทรรศการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามวาระโอกาสต่างๆนะครับซึ่งในปี 2555 นี้นะครับถือว่าเป็นวาระสำคัญอีกวาระหนึ่งนะครับทางสำนักงานเองก็ได้จัดนะครับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในวโรกาสที่พระองค์ท่านจงทรงเจริญพระชนมายุครบ 85 พรรษานะครับโดยจัดนิทรรศการภาพเขียนภาพวาดภาพถ่ายนะครับของศิลปินเมืองเพชรที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับต่อพระองค์ท่านนะครับนำเสนอนะครับโดยเราจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2555 นะครับถึง 31 ธันวาคม ถึงวันที่ขอโทษครับถึงวันที่ 31 มีนาคม 2556 นะครับถ้าหากผู้ที่สนใจนะครับที่จะศึกษาเรียนรู้นะครับได้มา ดื่มด่ำนะครับซึมซับกับงานศิลปะวัฒนธรรมนะครับขอเรียนเชิญได้นะครับที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ตั้งนะครับเราตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยเดิมนะครับถนนดำเนินเกษมนะครับก็ อำเภอเมืองนะครับถ้าเกิดผู้ใดสนใจนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับได้มาเยี่ยมชมได้มาแวะเวียนศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ที่เปิดขึ้นมานะครับเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลจริงๆนะครับเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายในการเข้าเยี่ยมชมนะครับแต่ว่าเราเปิดทุกวันทำการนะครับในวันเวลาราชการนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจนะครับเป็นหมู่คณะก็ขอความอนุเคราะห์ให้ แจ้งนะครับแจ้งเรามาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับและเพื่อเราที่เราจะได้ เตรียมการต้อนรับนะครับแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกนะครับอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดมี ข้อมูลนะครับที่จะให้ทางเรานะครับช่วยเหลือก็ขอเรียนเชิญได้นะครับด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ 0816315019
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตามขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่น บนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย